เพื่อนๆวันนี้เราจะมาเก็บเมล็ดเมล็ดผักเสี้ยนผี บ้านเราเรียกเมล็ดผักเสี้ยนผีเนาะ แถวนี้เขาจะเกิดเองตามธรรมชาติแต่ว่าจะเก็บเมล็ดเอาไว้จะลองปลูกดูเนาะ มีคนมาถามหาเยอะค่ะ ถามหา ก็เลยเก็บเมล็ดนี่ไงนี่ไงเขาเขาจะเป็นเขาจะเป็นหมากแบบนี้นะคะอันนี้อันนี้ยังไม่ค่อยแก่เนาะมีสีขาว จะลองเอาไปหว่านดูเนาะนี่ถ้าเป็นสีดำอย่างเงี้ยสุกแล้ว เนี่ยเมล็ดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเล็กมากเลยอะเมล็ดน่ะ เห็นไหมคะ นี่อันนี้แก่จัดแล้ว ลองเอาไปหว่านดูค่ะ จริงๆเขาเกิดเองนะคะแถวนี้น่ะ ไม่ได้ปลูก แต่ว่าจะทดลองปลูกดูค่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่าอร่อยกว่าผักเสี้ยนบ้านอีก ก็เลยว่าทดลองปลูกดูเนาะเพื่อนๆเนาะ ลองดูซิถ้าปลูกถ้าปลูกเราเอาไปปลูกอย่างเงี้ย เขาจะขึ้นดีเหมือนเขาเกิดขึ้นตามธรรมชาติไหม เมล็ดเล็กๆเอง นั้นเราก็มาเตรียมแปลงนะคะเพื่อนๆโอ้โห ขนาดเอาน้ำรดเอาไว้นะคะ ดินแถวนี้แข็งมาก เวลาหน้าแล้งเนี่ยแป๊บเดียวแข็งค่ะ เป็นดินเหนียว จริงๆถ้าใจไม่รักเกษตรจริงๆนี่โอ้โห ถึงก็ถอดใจเลยนะคะขุดทีนึงนี่มือแทบแตกเลย เนี่ยเอาเตรียมแปลงก่อน จากนั้นพอได้แปลงผักแบบนี้เราเราเราก็หว่านเมล็ดลงไปเลยเนาะเพื่อนๆมองไม่เห็นหรอกมืด เมล็ดเขาเล็กมากเลยอะ หว่านลงไป ดูซิเขาจะเกิดไหมอ่ะ ถ้าว่าเกิดจากธรรมชาตินี่เขาเกิด เขาเกิดดีมากๆเลยอ่ะแล้วก็งามด้วยเนาะเพื่อนๆแต่ถ้าเราปลูกจะได้ไหมอ่ะ ลองดูเนาะ เขามาถามหาเยอะค่ะ น่าจะประโยชน์เยอะ โอเคเนาะเพื่อนๆ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะ เดี๋ยวถ้าเขาเกิดขึ้นมาดีสวยงามเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ